สบายดีสบายดีป้าลุง มื้อนี้น้องทับเป็นมือกล้องให้ป้ามาลา
ประชาชนมันน่ะมันนอกเสียง
ถ้าเบิ่งว่าป้าอำลาเฮ็ดหยังกิน
พอดังๆลูก
สบายดีจ้าพี่น้อง
ก็เห็ดแนวเห็นนี่แหละเจ้าค่ะ
สบายดีพี่น้อง
กินหมูกระทะเจ้าค่ะ
สบายดี
สวัสดีค่ะ
กระทะพี่น้องเอ้ย
แล้วก็สบายดีมือกล้องน้ำพร้อมนะเจ้าค่ะเนาะ กะลอกกันหยังคนสร้างหน้ากะบดืดเฮือมีอยู่เฮือบ่มี มีบ่
คนหักบ่ดี
นะฮะเสียงดัง
เอาทำ
เจ้าค่ะ
เจ้าใหญ่ไปอยู่ในอำมาลาหรือบ่
นอนเนาะ
บ่
คือบ่บอกกัน
ท่านใหญ่แล้วก็บ่ได้จ่ายเงินเดือนนะ
เอา
จะถิ่มกล้องด้วยลูก กินหมูกระทะพี่น้องมันนี้กินหมูกระทะเลี้ยงเด็กเด็กๆเจ้าค่ะเลี้ยงในครอบครัวนะเจ้าค่ะก็มีเอื้อยใหญ่ป้าใหญ่เพิ่นใจดีนะคะเลี้ยงหมูกระทะเนาะเจ้าค่ะเนาะ แล้วก็เพื่อนสาวก็มาเจ้าค่ะ เพื่อนเอาปลาโอ้ยว่าจะปิ้งปลาเพื่อนเอามาให้อยู่
อิ่มหมูกระทะจะไปปิ้งไปปิ้งมื้ออื่นแต่ว่า
อาจจะผู้ใดสูงมา นี่ค่ะมีหมูค่ะหมูก็ยังหลายพี่น้องใช่ไหม
บ่เจ๊ จะให้ย่างให้บ่อนเตาว่าง
หมูก็ซื้อมาจากปากซองพุ่นเลยพี่น้องซื้อมาจากตลาดปากซองพุ่นเลยเจ้าค่ะ เนี่ย เว้านั้นดีกว่ามือกล้องก็ได้บ่ได้ปากบ่ได้เว้า
เอาลอง
เป็นใบบ่
เพลงดู
ลองเพลงให้ป้าลุฟังดู
เพลงหยัง
เพลงหยังเพลงหยังก็ได้ลองโลด
หอมดอกขะแยง
หอมดอกตำลิงยามเปิดซิงติงลิงติง
อ้าว
เอาลองนะแม่จ้ะ
ให้หยัง
ก็ยังว่าหอม
หอมดอกปักขะแยงยามผ้าแดงคำลงมา แอบแอบเขียดจะนะลองยำผ้าห้องมวนมวนเขียดโมเขียดขาคำเหมือนหมอลำพากันมวนเมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสุยสานปู่ย่าตีนกับแกะลูกวันแลเขียวตะการควายดุยเสร็จจากงานเล่มหญ้าอ่อนตามคันนา มวนเอ้ยโอโอนะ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 โอนะโอนะ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบกำลำโน ผักเม็กผักกระโดผักกระโดและผักอีหินธรรมศาสตร์ที่บ้านนาฝนตกมามีของกินพลแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเงินหาย มาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อลายอย่าเดินพายนับวันจะกลับกายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุงเสียงแคนกล่อมเสียงจุงตุงลุงตุงก็เล่นแต่ลุงตุงเสียงแคนกล่อมเสียงซอนอ่อนล้อนนี่แล้ว มาเด้อ
อ้าวมาปรับ
ช่วยกันก็
นี่
อีสานน้องบ้าน
ไปกระบสู่คำก่อน
ของเฮา
ก็ดิตีบทแตก ก็ดิตีบทแตกเลย
เราต้อง limit ว่าตอนนี้เรากำลังนั่งอยู่ในร้านอาหารแล้วก็เปิดเพลง
มีนักร้องร้องให้ฟังพุทธวา
แม่นเปิดเพลงเจ๊ฟังเพลงสด
แม่น
ฟังเพลงสดๆขอเพลงอันนั้นน้ำอีกน้ำแน่
เอาเด้อบัดนี้
เพลงอีเพลงอันนึงนั่นแหม
เพลงหยัง
เพลงที่ร้องแปลนแก้ขี้เก็บนั่นเด้ ที่บอกว่าชื่อบ่ได้นะคือเพลงหยังก็
เพลงหยัง
เพลงที่แบบเปิดแต่ว่าจะคือเพลงหยังนั่นเด้จำชื่อเพลงบ่ได้นั่น
อ๋อ เพลงหยังละ
ร้องเพลงหยังกระด้างมันร้อง
ลองมาโลดเพลงยังกระได ที่ทางฟังนี่
เราไปแก้ขี้แกบได้เพลงยังไหม
หยังละ ลืมเลย
ลืมเลย เรแนว อำมาลาบ่ลืม
เรายังคืนหา
เพลงที่ถนัดที่สุด
เพลงสนับเพลงยังก็ลอก
หยังละ ชื่อบ่ได้เลยนะ
จื้อบ่ได้หันดาวจ้ะ ป้าก็จื้อบ่ได้คือกัน
ลองจักท่อนให้เบิ่งดูเอาจักท่อนหนึ่งนั่น ป้า
แม้แต่ท่อนเดียวก็บ่จื้อบ่ได้
ทิปเข้าเก็บเด้อ
อันนั้นพออีเมยมาเจ้าถาเอาป่า โทรมา เก็บผักขาว่าฉันบ่ได้เก็บแล้วอิ่มแล้วนะไปเก็บ
ทางเห็นบทสุคนแล้วว่า
ก็เก็บผักด้วย
สบายดีป้าลุงสบายดีเบิดสุกุสุคนพี่น้องจ๋ากินแล้วก็สิแซวเมื่อโอ้ย
บอกให้ลุงคนเราบอกให้ บอกให้คุณเก็บผักไง
สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนนะจ๊ะ มื้อนี้ก็พบพ้อกับบ่าวแป๊บคือเก่าพี่น้อง มาเบิ่งว่าเขาได้หยังกินพี่น้อง
น้องทำบอกไปแล้วว่าได้ยังกินนั่น หมูกระทะเจ้าค่ะ
เจอำลากินหมูกระทะ อากาศหนาวพี่น้องมื้อนี้ ลมหนาว
เก็บยังไหวกับบ่อยู่อ๋ออีลอยไปแล้วหัวไปขี้ยัง
ลมแห้งอากาศเย็นพี่น้องมื้อนี้ก็เหมาะเจาะกับการกินหมูกระทะ
มานี่มานี่
อากาศหนาวๆนั่นนี่พี่น้อง
เมื่อก่อนจะไปโดดจะลุง
มื้อนี้ก็บ่ได้ไปทางใด
ครูอ้อยมาได้กินหมูกระทะนำกัน
จ้า มาเด้อจ้าเบิดสุขุสุคนเจ้าค่ะ กินหมูกระทะนะเจ้าค่ะบรรยากาศกันดีดีเจ้าค่ะ
คือกินหลากหลังแท้เจ๊มื้อนี้
ขณะนั่งใกล้เตายังบ่ฮ้อนเนาะ
บ่เจ๊คือกินหลากหลังแท้
ให้เด็กหน่อยอีมจะสิกินน้ำหลังเจ้าค่ะ
ที่เขากินน้ำลัง
เฒ่ากินน้ำหลัง
ใครแต่เขายังจงไว้ให้กินเนาะ อากาศเย็นๆพี่น้อง
โอ้ยอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้อง
แม่น้องทำอิ่มแล้ว
แล้วเราก็จะแซวนี้นะ
เขาออกเบิดเลยพี่น้อง
ล่าง
เด็กๆสิมาพอใส่เมื่อเบิดแล้ว
ฉันได้ล่าง
พากันกินอิ่มแล้วพี่น้อง
จะเคยนะมักล้างหมอเขาว่า
เขาว่าจงไว้ให้เจ๊อำมาลาลากหลัง
กระทะบ่มักคัดหม้อดำ
มักคัดตัวมันดำๆนะ
มันมักตัวดำนะพี่น้องว่าแล้วก็ได้
มันจะขายกับพี่เอากว่าอะไรกันนะ
เฮาบ่ทันได้อิ่มเลยเจ๊นี่
อิ่มก็อยู่นั่นแหละ
<laughs> บ่แป๊บอิ่มเลยพี่น้อง เพราะว่ากินแต่เว้นๆผู้จนค่ำกึก
หน้ามีหยังก่อน
เหลือแต่เจ๊อำมาลาแล้วมานำหลังหมู่
เนี่ยบ่แป๊บ
<laughs> กินจนหาเกิบบ่เห็น
กินมีหยังก็กินพี่น้องมีเงินก็สิกดออกมายันตายโควิด
<laughs>
ว่าแล้วว่ากระเทยบ่ย่านโควิดโควิดย่านกระเทยบ่ว่า
มันจ่อมาย่าน
เสียงก็สิบ่ดีแน่พี่น้องคอแห้ง เป็นหวัดเป็นไอลมหนาวพี่น้อง
ย่านดี
อากาศ
ย่านดี
บ่ปกติ อากาศเปลี่ยนแปลง
แต่ว่ามันมาช่วง
เสียงก็เปลี่ยนไปนำ
หนาวเป็นตาย้านได้
สายพันธุ์ใหม่นะมันบอกมึงนะ
แบบมันอยู่กับมันดีๆมันบ่ได้
มันกลายพันธุ์แล้วจะเป็นอ่ะ
มันบ่แดดเนาะมีแต่ครึ้มมีแต่ลมเลยนี่หนาว
มัน
เออ
มันทนได้โลก
โลกมันก็อยู่ในมาอากาศ
คันไปปัวก็ปัวยากนะ
มันทนโลกมันบ่นั่นง่าย
โควิดระบาดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บ้านเจซีถูกล็อก บ้านเจซีถูกล็อกดาวน์พี่น้อง
ข้าวมาเกี่ยงกันหมด
เออคนมักม่วนมักซุ่มกัน
ม่วนซุ่ม
ส่วนมากติดกันเนี่ยนะ
เจ้ามันติดกันในบ่อนตรงข้ามเลย
ซุมนุมบ่พวกงาน
มาเอาเกียรติกับงานดองบันดงตุ่มตุ่ม
ใครอยู่ซ้ายนะมันบ่ทันมี
โควิดกับกันคนสิเซิ่งกันบ่ได้ดอกค่ะ
<laughs>
บ่มีหยังเว้าแล้วบ่
ใส่
เออ
ไปกินน้ำค่ะ
มีนิ้วก็พืดขึ้นมาคำนี่ล่ะบ่
เซิงก็ว่าปาดก็หาเลาะเซิงขึ้นมาเนาะ
บ่ <coughs> เจ้อัมรานี่
จังว่าสิติดโควิด
เว้าเรื่องหยังคือกันบ่เคยลืมเรื่องนี้พี่น้องเอ้ย
เขากับผัวเมียเขาตะว่าเจ้าของบ่มีลูกบ่มีผัวเจ้าของเป็นสิเซอร์กับปลาย
เอา ก็หมายถึงเจ้าของหั้นแล้ว
เออ
ไปหาเลาะบ่
ไปหาเลาะเซิง
ก็หมายถึงเจ้าอื่นเขาก็มีคู่อยู่แล้ว
<laughs>
เออตัวเองนะบ่มี
ช่องอัมรานี่มันต้องมีอันเรื่องลามกเว้านำ
ฉันบ่ได้เว้า
<laughs>
แต่ก่อนซ่องเพิ่นบ่ผ่านกฎเพิ่นแห่งกับซอบไปเลยดิจะซ่องผ่านกฎแต่จอมเบิ่งแล้วพี่น้องมาสิซ้ำใดบัดนี้
ต้องยอมอยู่อะ
ใส่มัน
ย่างหมูไปนำพังเพียงไอเสียงธนูว่าวไปนำ ดื้อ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 
เอาเฮ้ยชุงมาเร็ว
เจ๊แหล่ก็เฮ็ดมาแต่เว้นๆยังบ่ได้อิ่มอยู่
ยังขาล้างถ้วยพี่น้องจังสิเมื่อ
บ่แม่นท่าห่อมาให้ผัวบ่
ระหว่างทากัน
นี่เด้ที่ว่าถ่ายยังดีเฮาตัดอยู่ไวๆ
บ่ห่อดอกให้ผัวน่ะสิห่อมาให้ลูก
<laughs>
เอาลูกมาอ้าง
ผัวต้องบ่ห่อได้
มีใส่มนุษย์เฮามาเอาลูกมาอ้าง
อ้าว
นี่แหละมันกินนอดหัวมันบ่
แพงลูกจะได้แพงผัวที่ตาย
เนาะ เขาแต่งกับบ่ว่าเอาเอามาให้ผัวน่ะใครแน่
ถ้าเราไปงานดอกงานดองงานหยังกะเฮ้ยห้อยเต้นเนี่ยเต้นเสียห่อไปให้ลูก
ว่าเอาเมื่อให้ผัวแล้วก็จบ
ปะแป๊ว
เนาะ
เขาจังบ่ต่อ
โอ้ยก็บ่ได้คิดว่าเขาเจ้าสิขึ้นเลิกก็ว่าสิตื้นๆน้อยๆแน่ง
โอ้ยเดี๋ยวได้เขาก็คือพ่ออยู่แล้ว
ช่วงนี้มันหนาวก็เลยเอามืออ้อยมัน
<laughs>
งานบ่กอดบ่
บ่ได้ตอนที่มาเขาเจ้าก็ว่าอิ่มอยู่
ไปงานดองมา
ยันผัวบ่มีแฮงเซิง
ยามหนาวเฮ้ย
เขากากับมาลาพี่ลามมาลามันคิดเองดอกพี่น้องก็ว่าเอา
ยามหนาวกับยามเขาดีกันม่วนมันบอกอิจฉาเขาบ่ยามห้อยว่ามันเหือดแตกเหือดแตกดิเอาปันไดเหือกับบ่แตก เออสองหยกสามหยกก็ยังอยู่ได้
เจ้าที่บอก
เออ ถือใจเจ๊แหล่แสดงว่าแม่นอีหลีว่าแม่นมื้อละสามมื้อละสี่
โอ้ย
บ่ฟ้าเหลืองก็ได้
ตายเลยนะพี่น้อง
เอาบ่เจ้าอยากฮู้บ่เจ้
เป็นอะไร
เดี๋ยวประมาณ 2-3 ทุ่มจะไปนั่งฟังเลยอยู่ตาราง บ่ได้เสียงหยังลมพัด ลมมันแหง
เตียงบ่เตียงหยุดเนาะหญ้ายังหยุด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 
เตียงมาเตียงตั้งได้เจ๊ ตั้งไว้
เฮ็ดท่ายากก็สิล่มฮึมแล้วกว่า
เอาสูกูนั่งฟังกัน 2-3 โมงยังมันคือดังบ่หยุดเพราะว่า
คันสิว่าลมแรงก็บ่แม่นบ่
จะว่ากันไป
สิว่าอีห่าหั่นคือเฮ็ดกันเฮิงแท้
แต่ลมพัดเดียว
จะได้ลมพัดเดียบดิ ออดแอดออดแอดอยู่ดิ
ลมมันแห้งค่ำไหมกับลมแห้ง
เพิ่นไปคิดจะมากมายสิ
เว้าไปพี่น้อง
หาแต่ไรวะ
เออหาแต่ลายเว้า
ทำมาว่ากับผมหมด
เอาเบาแป๊บได้กินแล้วแล้วเมื่อนอนใส่นอนบ้านบ่
เว้านัวหัวม่วนซื่อๆพี่น้อง แม่น เมื่ออาบน้ำอยู่บ้าน นอนอยู่บ้านพี่น้อง บ่าวแป๊บนอนบ้าน
ปีนี้เจ๊แหล่เพิ่นก็นอนนา
เจ๊แหล่บ่ได้เมือปีนี้
เพราะว่าถ้าเข้าบ้านแล้ว อันเวลามีกินมีหยำแล้วเขาสิบ่เอิ้นเด้ มันอยู่ไกล
ไกลหม่องกิน
มาบ่ฮอด มาบ่ทันบ่
อันนี้นะเขาบ่เอิ้นก็ขี่รถผ่านเห็นแล้วก็มาโลด
ไอ้แน่เนาะ อันนั้นมาเพราะว่าจอดรถอยู่บ้านนี่
เฮ้ย เอาไปสิถ่ายเขาขี่ยังเขาก็ได้ยินเสียงออดแอดเขาก็จอบเลย เออ แม่แอปขี่รถผ่าน
คัน
เขาก็เอิ้นแล้ว
เสียงหยังก็แก๊กก็แก๊ก
คันสิจุดธูปก็ย้านบ่ฮู้บ่
แม่น
บ่เห็นหมู่เฮ็ดแนวกินกะ เขาบ่เอิ้นกะเฮ็ดดีมา มายืมนั่นยืมนี่
<laughs> ว่าไปพี่น้อง เว้าหยอกเว้านัวหัวม่วนกันเนาะพี่น้อง แม่น้องเมยก็เก็บเตรียมสิไปล้างแล้วพี่น้อง ทางนี้กินแล้วก่อนหมู่
ผู้กินแล้วก็บ่แล้วจ้า
เขาบอกว่ากินน้อย
เออ คันล้างก่อน พัดแล้วก่อน พัดมันบ่แล้วพี่น้อง ผู้กินก็ยังบ่ยาก
ถ้าแต่เจ๊อำมาลานี่แหละ จักมาแต่ไสจังว่าได้กินลากหลังหมู่ คันว่าไปเกือเป็ดเกือไก่ก็บ่แม่น
อย่ามาหาเผา
<laughs>
ไปหยัง เขาไปหาก็เป็ดเกือไก่ไปหยัง
ไปตำแตง
สงสัย
<laughs>
คนหนาวคนหาตำแตง บ่แม่น มันฮู้ว่านี่สิมา มันไปตำแตงไว้ถ่า ว่าจำเดี๋ยวคนหมู่อยู่บ่กล้าตำมาซะแล้ว
หมู่นอนนำ
หมู่นอนนำ
สิลักตำจนเจ้าของหลับเพิ่นว่า เออ
ว่าเจ๊จะมาโทรมาก่อนบ่ เราจะฮู้
จะฮู้แต่ว่ามันมีเซนส์อยู่
เจ๊พลละเพิ่นเอาของมาฝาก
เอาปลามาฝากเอาสูตรพริกผงมา
เอาผัก เอาปลามาฝาก คุณยาย เพิ่นได้ปลาแล้วเพิ่นก็เมือแหละพี่น้อง คุณยายก็กินอิ่มแล้ว สาม
ค่ะ ของเราก็ได้อีกแล้ว
เก็บอิ่มแล้วเอาไปอันเบิดหนึ่ง
อันนี้เก็บ เก็บ
เจ๊อำมาลา เขาก็อิ่มลากลังหมู่พี่น้อง
พี่น้องจ๋า ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยวขอตัวอนุญาตไปอาบน้ำก่อน หนาว
หนาวพี่น้อง
เดี๋ยวมาแล้วสิอาบ
ไม่อาบ บ่ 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 บ่อาบ
อำมาลาน่ะอาบอยู่
ไม่อาบค่ะ บ่ได้อาบนี่ สาหัวมาสามมื้อแล้วค่ะ บ่สาค่ะ เพราะอิหยังคะ
แสดงว่ามันสั่งทำ
สาแล้วเป็นไข้บ่
แม่น พี่หัวก็เป็นไข้
อย่าลืมนะ
เดี๋ยวฉันไปอาบน้ำอาบในหนาวป่านนี้ พ่อแม่เลี้ยงฉันมาเพื่อสิใหญ่นะคะ ฉันบ่กล้าชีวิตของฉันนี่นะ เข้าไปเสี่ยง
ไปเสี่ยงกับน้ำโอหนึ่ง
สารสามีและพี่น้องโดยสบายดีนะคะ
สบายดีพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า